อืม
ก็ยังคุยอยู่ค่ะ คือก็ไม่รู้จริงๆนะว่ามันจะเป็นยังไง เพราะเราก็ยังแบบ ไม่ได้คุยอะไรกันมากมายอย่างนั้น แต่ถามว่าคุยกับพี่เขาอยู่ไหมก็คุยอยู่แต่สถานะไหนก็ยังไม่ตกลงกันยังไม่ได้คุยค่ะ
อืม อืม
ไปไหนมา
ก็ไม่รู้เลยอะคือไม่ได้เป็นคนปิดนะเรื่องพวกเนี้ย
อ่าอ่า
ก็ไปไหนมาไหนก็ไปกับเขา
อืมแต่ดูตอนนี้เรา relax มากขึ้นกว่าตอนครั้งที่แล้วที่ถามเรื่องนี้
ใช่ค่ะ เราก็ไม่รู้ว่าผลจะเป็นยังไงอะค่ะว่าจะคบต่อหรือว่าจะไม่คุยกันอะไรเงี้ยเราไม่รู้แต่ตอนนี้ก็คือคุยกับพี่เขาอะไรเงี้ย
อืม แต่ส่วนมากภาพที่เห็นออกมาจะเป็นภาพทำบุญค่อนข้างจะเยอะ
ใช่ตัวเราแล้วก็พี่เขาชอบทำบุญค่ะแต่ก็ยังอยู่ในสถานะพี่พี่กันอยู่นะคะพี่น้อง
อืม อืม
คนรอบข้างเชียร์ไหมคะ
คือไม่ค่อยมีใครรู้อะไรอย่างนี้เท่าไหร่อะค่ะเพราะเราก็แบบ ไม่ได้เจอกันบ่อยนะไม่ได้เหมือนกับแบบแฟนเก่าๆที่เราเจอกันอันนี้เป็นแบบเหมือนเพิ่งเริ่มคุยกันมากกว่าต่อให้มันเป็นปีกว่าที่เป็นข่าวกันก็ตามแต่ก็เหมือนเพิ่งเริ่มคุยกันก็ต้องค่อยๆเรื่อยๆไปอะไรเงี้ยอายุเราก็มากแล้วอะ ผิดหวังมาหลายๆครั้งก็ไม่ดี
อย่างพี่เอก็เริ่มเชียร์ให้แบบว่าแต่งงาน
เพราะพี่เอบอกไม่อยากเป็นภาระ
เออ
อย่างไปไหนมาไหนต้องระวังแบบคนถ่ายรูปอะไรงี้ไหม
ไม่ระวังค่ะก็เป็นปกติไม่ว่าเจอกับใครอัมก็ไม่ได้บอกว่าห้ามถ่ายรูปฉันนะห้ามนะแต่แค่เลือกหน้าหน่อยบางทีหน้าอ้ำแบบ มันก็น่าเกลียดคือตัวจริงอ้ำไม่ได้น่าเกลียดในรูปขนาดนั้นเลยอ่ะเลือกอ้ำแบบซะแบบโห
มีไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยไหมคะพี่
ไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่แต่ก็ถ้าเจอก็คือไปบ้างทานข้าวอะไรบ้างค่ะมีบ้างค่ะ
แต่เขาชินแล้วใช่ไหมครับกับการโดนถ่ายภาพ
ไม่ชินหรอกค่ะ พี่เขาคือเป็นคนนอกวงการเขาก็มีชีวิตของเขาเนาะเราก็มีชีวิตของเราอย่างเงี้ย
เราบอกเขายังไง
ทุกครั้งที่มีภาพออกมาต้องคุยกันไหมคะว่าแบบเขาจะว่าไงหรือเปล่า มีข่าว
ก็ไม่ได้คุยอะไรขนาดนี้อะค่ะ ก็เป็นการส่งข่าวกันไปเรื่อยๆเพื่อนๆในกลุ่มดู ไม่ได้คุยอะไรกับพี่เขามากเท่าไหร่
เราบอกเขายังไงพี่แบบเขาเขินอะไรอย่างงี้ไหม
เอาจริงๆนะพี่เขาโตแล้วเขาก็ไม่ค่อยมาแบบ หยุ่มหยิมกับเรื่องพวกนี้เขางานยุ่งค่ะยุ่งแต่งาน
มันเป็นเพราะพี่อ้อมหวงความโสดด้วยหรือเปล่าคะ
ไม่ห่วงค่ะ <laughs> ห่วงทำไมไม่ได้ห่วงเลยแต่มันยังไม่แบบ เหมือนที่ผ่านมาแล้วคิดว่าเออใช่ผลท้ายมันก็ไม่ใช่ก็มีเรื่องให้เราเสียใจทุกทีเราก็ ค่อยๆดีกว่าค่ะมันอาจจะไม่มีใครเลยก็ได้ในชีวิตนี้
ติดตามข่าวสารนะครับของคนในวงการบันเทิงแบบรวดเร็วฉับไวได้ที่เว็บไซต์นะครับบ้าบิน .com หรือกดปุ่ม subscribe นะครับ ตรงนี้ได้เลยครับ กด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